CT Calcium Score เนี่ยเป็นการใช้เครื่องมือที่เรามีในปัจจุบันในเครื่อง CT scan เนี่ยที่เป็นการสแกนตรงบริเวณหน้าอก แล้วก็โครงสร้างแถวบริเวณหน้าอกก็คือหัวใจแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ ตรงนี้เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะเอาเครื่องเนี่ยมาจับภาพการเกิดหินปูน หรือที่เราเรียกว่าแคลเซียมเนี่ยที่มันเกิดแล้วก็สะสมอยู่บริเวณหลอดเลือดหัวใจได้ ซึ่งเครื่องเนี่ยสามารถตรวจจับได้แล้วก็ยังสามารถบอกหรือว่าแปลผลออกมาเป็นปริมาณในหน่วยที่เป็นมาตรฐานได้ในหน่วยที่มาตรฐานที่เขารายงานออกมาเนี่ย ก็จะมีหน่วยเฉพาะของเขาแต่ว่ามันก็จะรายงานออกมาเป็นตัวเลขในการแปลผลคร่าวๆเนี่ยเราก็สามารถแบ่งผลจากการเกิดการนับจำนวนของแคลเซียมเนี่ย ได้อยู่ประมาณ 3-4 ระดับ 1 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าในแง่ของคะแนนที่ออกมาเนี่ย CT Calcium Score เนี่ยคะแนนไม่ขึ้นเลยหรือว่าเท่ากับ0เนี่ยแสดงว่าความเสี่ยงที่เขาจะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยคือน้อยมากระดับที่2ก็คือว่ามากกว่า0แต่ว่าไม่เกิน100กลุ่มนี้ก็ยังถือว่าความเสี่ยงเนี่ย อาจจะเพิ่มขึ้นกว่ากลุ่มที่คะแนนเท่ากับ0แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยอยู่ ระดับที่2เนี่ยก็จะเป็นระดับตั้งแต่ประมาณ100หรือว่าไม่เกิน400ในระดับนี้ก็คือความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจจะอยู่ในระดับค่อนข้างมาทางปานกลางแล้วนะครับแล้วก็เกิดในระดับที่การตรวจออกมาเนี่ยผลคะแนนมากกว่า400ขึ้นไปเนี่ยถือว่าระดับของการเกิดแคลเซียมที่สะสมเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็สามารถจะแปลผลได้โดยประมาณว่าในคนไข้รายนี้โอกาสที่จะเกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงซึ่งการแปลผลในแต่ละระดับจากคะแนนที่ได้ออกมาเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ร่วมกับการประเมินความเสี่ยง ในด้านอื่นๆของคนไข้ไม่ว่าจะเป็นอายุเพศเรื่องของประวัติการสูบบุหรี่โรคประจำตัวที่มีไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน รวมทั้งภาวะอ้วนนะครับแล้วก็โรคทางพันธุกรรมเกี่ยวกับหลอดเลือดที่ทางญาติคนไข้มีด้วยนะครับก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างสมบูรณ์ปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยที่มีผลเกี่ยวกับการเกิดโรคของหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งแคลเซียมสกอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราเอามาวินิจฉัยหรือว่ามาประเมินร่วมโอกาสหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็คือจากปัจจัยเสี่ยงที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องของการอักเสบเรื้อรังนะครับของผนังหลอดเลือดหัวใจตั้งแต่ชั้นในถึงชั้นกลางของหลอดเลือดหลังจากที่มันมีการอักเสบเรื้อรังจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะมีกระบวนการของร่างกายเองเนี่ยที่ทำให้เกิดการพอกของตัวไขมันเข้าไปในชั้นของผนังหลอดเลือดส่วนด้านในแล้วก็อาจจะเริ่มมากขึ้นจนถึงชั้นกลางพอมันเป็นต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการสะสมของปริมาณหินปูนหรือว่าแคลเซียมเนี่ยที่รอยโรคดังกล่าวนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการบอกว่ารอยโรคเหล่านี้เป็นค่อนข้างเรื้อรังมานานแล้ว และถ้าเกิดว่าเรายิ่งตรวจจับได้ปริมาณมากก็แสดงถึงโอกาสที่จะมีการตีบของหลอดเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างมากตามไปด้วย การที่มันเกิดแคลเซียมหรือว่าหินปูนเนี่ยไปพอกหรือว่าสะสมในบริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยเช่นหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดตามแขนตามขาและกระทั่งอวัยวะอื่นๆที่ไม่ใช่หลอดเลือดอย่างเช่นที่ปอดตามลิ้นหัวใจ มันบ่งว่าระยะเวลาของการเกิดโรคนั้นเนี่ยหรือว่าเกิดการอักเสบนั้นเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเรื้อรังแล้ว ฉะนั้นถ้าเป็นโรคที่เกิดการอักเสบหรือว่ามีโรคที่เกิดจากสาเหตุบางอย่างที่เป็นแค่ชั่วคราวหรือว่าเฉียบพลันเนี่ยมักจะไม่มีการสะสมของแคลเซียม ถ้าเกิดว่าเป็นการตรวจหินปูนหรือว่าแคลเซียมที่เราเรียกกันเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจด้วยการเช็คผลเลือดได้ เพราะว่าการพอกของหินปูนหรือว่าแคลเซียมต้องมีการตรวจด้วยการทำการทดสอบด้วยลักษณะที่การ test เรียกว่าเป็น imaging test ถึงจะเห็นภาพของเงาหินปูนหรือแคลเซียมที่มันเกาะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องมาทำ scanning เพื่อประเมินเป็นหลักไม่สามารถ detect จากการตรวจเลือดได้ครับ สำหรับคนที่เหมาะนะครับในการที่จะต้องตรวจ Calcium Score หรือว่า CT Calcium Score ของหลอดเลือดหัวใจแบ่งหลักๆเนี่ยก็จะประมาณ 3-4 กลุ่มเนี่ยครับกลุ่มแรกก็ จะเป็นกลุ่มที่อายุประมาณสัก 40-80 ปีโดยคร่าวๆนะครับความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดจากการประเมินในภาพรวมอื่นๆเนี่ย ยังไม่ค่อยชัดนะ กลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์จากการที่เราทำ CT Calcium Score เพราะว่า ปัจจัยด้าน Imaging Test ที่เราได้ตรงนี้สามารถเอามา ช่วยไกด์ในการกำหนดแนวทางการรักษาได้นะครับกลุ่มอื่นที่มีความจำเป็นอีกก็คือกลุ่มที่ความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางขึ้นไปอยู่แล้วแต่ว่ายังมีความลังเลหรือว่าไม่แน่ใจ เรื่องของประโยชน์ความเสี่ยงจากการที่จะต้องได้รับยากลุ่มลดไขมันที่เรียกว่าสเตติน กลุ่มนี้ก็อาจจะใช้ Calcium Score เนี่ยในการช่วยประเมินถึงน้ำหนักของประโยชน์ที่จะได้รับได้ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีคนไข้ที่อาจจะไม่ได้พบความเสี่ยงในด้านอื่นๆมากนักแต่ว่ามีประวัติคนในครอบครัวครับที่เคยเสียชีวิตจากโรคของหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะทางด้านหัวใจเนี่ยที่เสียชีวิตเฉียบพลันแล้วก็เกิดในอายุค่อนข้างน้อยฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่า ส่วนหนึ่งอย่างที่เราทราบว่าโรคของหลอดเลือดหัวใจเนี่ยสามารถเกิดจากปัจจัยทางด้านพันธุกรรมได้เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ความเสี่ยงอื่นๆไม่มีแต่มีปัจจัยทางด้านพันธุกรรม มีประวัติคนในครอบครัวที่มีปัญหาโรคเหล่านี้ในอายุค่อนข้างน้อยก็ถือว่าได้ประโยชน์เช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องของ Calcium Score ถ้าพูดถึงในแง่ของความแม่นยำเนี่ยคงมีความแม่นยำในรูปแบบของการประเมินความเสี่ยงของโรคของหลอดเลือดมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามองแล้วเนี่ยก็จะแบ่งไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คืออันแรกอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วก็คือว่าเราต้องใช้ Calcium Score เนี่ยคู่กับการประเมินความเสี่ยงทางด้านโรคประจำตัว หรือว่าลักษณะของคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นเพศนะครับ เรื่องของอายุ โรคประจำตัวที่มีร่วมเบาหวานความดันไขมัน พฤติกรรมการสูบบุหรี่ หรือว่าน้ำหนักตัวภาวะอ้วน พวกนี้ ต้องเอามาประเมินร่วม เพราะจะทำให้การประเมินความเสี่ยง ที่มีผล Calcium Score เนี่ยเข้าไปประเมินร่วมด้วยเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นว่าความเสี่ยงของคนไข้เนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็น้ำหนักที่จะต้องได้รับการรักษาเนี่ยประโยชน์ของมันจะมากแค่ไหน อันที่2ก็คือถ้าพูดถึงในแง่ของการทดสอบที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการประเมินร่วมกับการประเมินความเสี่ยงที่กล่าวมาแล้วเนี่ยอันที่อาจจะมีน้ำหนักหรือว่าช่วยทำให้ความมั่นใจว่าความเสี่ยงของคนไข้เริ่มมีเยอะขึ้นจริงๆ ก็คืออาจจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงของหลอดเลือดเนี่ยด้วยการประเมินรูปแบบอื่นร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น การประเมินอัลตราซาวด์ที่บริเวณหลอดเลือดที่คอ หรือว่าเรียกว่าเป็น Doppler ultrasound carotid artery เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินเรื่องของภาวะความเสื่อมของหลอดเลือด หรือว่าภาวะการตีบของหลอดเลือดที่คออีกตำแหน่งหนึ่งการประเมินเรื่องอื่นที่ช่วยอีกก็คือการประเมินเรื่องของการดูแรงดันเลือดที่บริเวณขาเทียบกับแขนที่เขาเรียกว่าเป็นABI หรือว่า Ankle Brachial Index ตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินหลอดเลือด หรือว่าความแข็งตัวของหลอดเลือดที่บริเวณขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง test ที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมี Calcium Score Doppler Ultrasound ตรง Carotid Artery คือที่บริเวณคอ ร่วมกับการประเมิน ABI ก็คือการดูแรงดันเลือดขาเทียบกับแขน งั้นถ้าสมมติว่าเราทำการประเมินทั้ง 3 อย่างของหลอดเลือดบริเวณ 3 ที่แล้วมีความผิดปกติหมด น้ำหนักของรอยโรคหรือความผิดปกติของหลอดเลือดเนี่ยก็จะค่อนข้างมาก ในคำแนะนำปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มีการวางจำนวนระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะต้องตรวจซ้ำทุกกี่ปี แต่ว่าก็จะมีการพูดถึงโดยหลักการว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตรวจซ้ำทุกปี เนื่องจากความเสี่ยงของคนไข้ในแต่ละรายเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเร็วขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเราจะกะระยะคร่าวๆของการที่เราจะต้องประเมินเนี่ย ถ้าความเสี่ยงไม่ได้เปลี่ยนเร็วนักเนี่ยอาจจะทำทุกประมาณ 5 ปี ยกเว้นว่าผู้ป่วยในรายนั้นๆเนี่ย มีการเกิดเรื่องของความเสี่ยง หรือว่าโรคที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดหลอดเลือดมีปัญหาเนี่ยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว ในช่วงเวลาไม่นาน อันนี้เราก็อาจจะทำซ้ำได้เร็วกว่านั้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางความกังวลหรือว่าความต้องการของทางคนไข้ด้วย เนื่องจากการประเมิน CT Calcium Score เนี่ยเป็นการประเมินที่ ไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับสารเคมีหรือว่าสารทึบแสงหรือว่าการทำหัตถการที่รุนแรงอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้สามารถทำได้ค่อนข้างจะสบายใจ โดยที่ ไม่ได้มีปัญหาที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนมากนัก โดยคร่าวๆเนี่ยต้องเรียนแจ้งก่อนว่าการทำ CT Calcium Score ครั้งหนึ่งเนี่ย จะได้รับรังสีจากการทำ CT scan ซึ่งอันนี้ต้องขออ้างถึงเรื่องของการประเมินการได้รับรังสี โดยปกติเนี่ยคำแนะนำของความรู้ทางด้านรังสีวิทยาเนี่ยก็คือใน 1 ปีเนี่ยเราไม่ควรจะได้รับรังสี เกิน 3 มิลลิซีเวิร์ตอันนี้เป็นหน่วยมิลลิซีเวิร์ตเนี่ยคือเป็นหน่วย ทางรังสีวิทยาที่เราไม่ควรได้รับเกินนะครับสำหรับ CT Calcium Score เนี่ยการทำ1รอบเนี่ย จะได้รับรังสีประมาณสัก 0.9 มิลลิซีเวิร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับการทำแมมโมแกรมรังสีที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เยอะ แล้วก็ไม่เกิดการทำหัตถการที่บาดเจ็บ ไม่มีอันตรายใดๆ ใช้เวลาทำไม่ได้นานมากประมาณ 15-20 นาที ก็สำหรับการตรวจ CT Calcium Score เนี่ยแทบจะไม่มีข้อห้าม ในการตรวจเลย เพราะว่าอย่างที่ได้อ้างอิงไว้ว่าเป็นการทำหัตถการที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บใดๆ รังสีที่ได้รับค่อนข้างน้อย นะครับ แล้วก็โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ได้มีข้อห้ามนัก ยกเว้นคนที่อาจจะมีผลจากการทำหัตถการที่ได้รับรังสีแล้วอันตราย อย่างเช่นคนที่ตั้งครรภ์เป็นคนไข้ทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้มีข้อห้าม ถ้าในแง่ของการแปลผลหรือว่าความแตกต่างเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้ง 3 อย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็น CT Calcium Score เรื่องของการเดินสายพานก็คือ Exercise Test หรือว่า Echocardiogram ก็คือการทำอัลตราซาวด์หัวใจเนี่ยก็จะแตกต่างกันทั้งหมดเลย เพราะว่ารูปแบบเนี่ย อันแรกก็คือ CT Calcium Score เนี่ยเป็นการทำเพื่อประเมินความเสี่ยงของโรคหลอดเลือด โดยการดูปริมาณหินปูน อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นการที่เอาไปดูว่าคนไข้เนี่ยจะมีหลอดเลือดหัวใจตีบมากน้อยแค่ไหนหรือกี่เปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการบอกแนวโน้มว่า คนไข้รายนี้ปริมาณแคลเซียมระดับนี้โอกาสที่เขาจะมีโรคหลอดเลือดหัวใจมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรื่องของการเดินสายพานก็คือ exercise test หรือว่าเราย่อเรียกย่อสั้นๆว่า EST เนี่ยเป็นการประเมินคนไข้ที่ใช้หลักๆในการดูว่า 1. เขามีระดับความสามารถที่จะออกแรงหรือว่าออกกำลังกาย หรือว่าความสามารถของระบบไหลเวียนที่จะทน ความเหนื่อยได้นานแค่ไหน อันที่ 2 ก็คือเป็นการใช้การประเมินดูว่าหัวใจเนี่ยมีภาวะขาดเลือดในช่วงที่หัวใจทำงานหนักมากๆ หรือว่า สื่อถึงว่ามีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยหรือเปล่า แล้วก็ยังสามารถใช้ดูเรื่องของการเต้นผิดจังหวะในช่วงที่หัวใจออกแรงมากๆได้นะครับ ส่วนการทำอัลตราซาวด์หัวใจหรือว่า Echocardiogram เนี่ยเป็นการประเมินโครงสร้างหัวใจ แล้วก็การทำงานหัวใจ ภาพรวมไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ ลิ้นหัวใจ ผนังกั้นหัวใจ การทำงานในแง่ของการบีบตัวของหัวใจ หรือว่าการคลายตัวของหัวใจ ส่วนใหญ่ก็คือทำในขณะที่เราพักอยู่ก็คือขณะที่นอนเฉยๆ ในขณะที่นิ่งๆอยู่ เพื่อเป็นการประเมินทั้งโครงสร้างว่ามีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติ หรือว่าการทำงานที่ผิดปกติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 3 รูปแบบของการทดสอบเนี่ยจุดมุ่งหมายแล้วก็การแปลผลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ทั้ง 3 การทดสอบเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยมา integrate หรือว่ามาประเมินร่วมกันเพื่อเป็นประโยชน์กับคนไข้ได้ ในกรณีที่เขามีข้อบ่งชี้ที่ต้องทำทั้ง 3 อย่างนะครับ กรณีที่ตรวจจับออกมาแล้วเนี่ย จะเป็น ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยของระดับแคลเซียมอยู่ในระดับปานกลาง หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงเนี่ยเราต้องมาประเมินก่อนเลยว่าคนไข้เนี่ย เขามีอาการหรือว่าไม่มีอาการ ที่เป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับทางโรคหลอดเลือดหัวใจ โดยปกติเนี่ยเราจะให้คำแนะนำว่าคนไข้ที่เรา แนะนำว่าควรมาตรวจประเมินปริมาณแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจหรือว่า calcium score เนี่ยมักจะเป็นคนไข้กลุ่มที่ยังไม่มีอาการเป็นหลัก แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราก็พบว่าในบางรายเนี่ยก็อาจจะมีอาการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเริ่มมาด้วยเขามีอาการ เลย หรือว่าเราซักได้ตอนหลังว่าเขามีอาการทางหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้ว อย่างเช่นเขารู้สึกว่าเหนื่อยง่าย เขามีอาการแน่นหน้าอกหรือว่าอาจจะมีอาการใจสั่น หรือว่าหน้ามืดหรือจะวูบบ่อยๆ กลุ่มนี้ยิ่งมีปริมาณแคลเซียมที่ตรวจจับได้ค่อนข้างมากพอสมควรเนี่ยยิ่งต้องรีบหาสาเหตุเลยว่ามีปัญหาโรคหัวใจ หรือโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า นะครับการตรวจประเมินเนี่ย ก็คงเป็นการตรวจประเมินที่อาจจะเป็นขั้นสูงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการทำ CT เพื่อตรวจประเมินเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดหัวใจที่เรียกว่าเป็น CT coronary angiogram ซึ่งเป็นการตรวจที่อาจจะใช้ข้อมูลแล้วให้รายละเอียดมากกว่า CT Calcium Score หรือว่าอาจจะเป็นการตรวจในรูปแบบอื่นอย่างเช่น การทำการตรวจสแกนแม่เหล็กไฟฟ้าของหัวใจที่เรียกว่าเป็น Cardiac MRI หรือว่า MRI ของหัวใจนะครับหรือว่าในขั้นถัดไปถ้าเกิดว่าเราตรวจด้วย 2 วิธีนี้แล้ว เราอาจจะสงสัยเราอาจจะพิจารณาส่งคนไข้เนี่ยไปฉีดสีหลอดเลือดหัวใจดู เพื่อประเมินว่าเขามีหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือไม่ต้องทำการขยายหลอดเลือดหัวใจ ด้วยการทำบอลลูน ใส่ขดลวด หรือว่าต้องไปผ่าตัดบายพาสหรือไม่นะครับ ในส่วนที่คนไข้เนี่ยมีการตรวจประเมิน calcium score มาแล้วเนี่ยได้ระดับอยู่ในระดับปานกลางหรือสูง แต่ว่า เขาเหล่านั้นเนี่ยไม่มีอาการจริง ๆ เราก็ต้องมาดูความเสี่ยงอื่น ๆ ในรูปแบบที่เราประเมินร่วม ถ้าเกิดว่าเขามีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงการรักษาบางอย่าง อย่างเช่น การทานยากลุ่ม ลดไขมันที่เรียกว่าสเตติน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รูปแบบการทานอาหาร รูปแบบการออกกำลังกายหรือการใช้ชีวิต แล้วข้อบ่งชี้เหล่านี้มันมีประโยชน์ตามคำแนะนำจริง ๆ คนไข้ก็ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการรักษาเหล่านี้ เพื่อลดโอกาสที่มีการเกิด calcium score จากการที่หลอดเลือดมันเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ประโยชน์ก็คือเพื่อลดโอกาสการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ แล้วทำให้คนไข้เกิดอาการหรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคต